สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี พี่น้องครับผม สวัสดี เอฟ ซี บาร์ปีเตอร์ครับผม วันนี้กลับมาถ่าย อยู่หน้าวัดพระแก้วนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับ นี่ก็มาถ่ายดอกไม้นะครับผมนะ อยู่หน้าวัดพระแก้วครับผมว้าสวยมากๆเลยครับพี่น้องครับ ก็ไปรับชมเลยนะครับผมก็มี นี่พี่น้องกล้วยไม้นะครับผมนะ ดอกดาวเรืองนะครับผมความสวยความงามครับผม โอ้โหพี่น้องครับผม อ๋อสวยจริงๆนะครับผมนะ ดอกดาวเรืองนะครับผมโอ้โหก็มีนักท่องเที่ยวสาวต่างชาตินะครับผมนะก็มาเดินนี่ครับผม นี่พี่น้องครับผมว้าดอกกล้วยไม้นะครับนะเป็นสีม่วงนะครับผม โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับนะว้า ดูพี่น้องครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม เป็นแถวเลยนะครับผมนะ นี่นะครับผม อยู่ หน้าวัดพระแก้วนะครับผมนะมีแต่ กล้วยไม้นะครับผม สีม่วงนะครับผมแล้วก็สี สีขาวนะครับนะ นี่นะครับผมก็มีสีขาวด้วยนะครับผม อ๋อ นี่นะครับท่านผู้ชม ข้างหลังจะเป็นอุโมงค์นะครับเนาะ นี่ ก็มีสาวต่างชาตินะครับผมนะเดินมานะครับ
那白的黄的就是黄花。
ว้าวพี่น้องครับผม สวยมากๆเลยครับผมนะ นี่ก็เจอบ่าวนุคนหล่อนะครับ เจอบ่าวนุคนหล่อเนาะ มานะครับ ภาพบนนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับบาร์ปีเตอร์เดิน กลับมาที่นี่นะครับเนาะ ว้า นี่นะครับผม ว้าว นี่นะครับนะ มาครับผม อ๋อ ก็มีเจ้าหน้าที่นะตรวจความดูแลนะครับความปลอดภัยนะครับ อ่า นี่นะครับผม ว้าวพี่น้องครับผมโอ้ นะครับนะ เบิ่งถนนพี่น้องความสะอาดมากๆเลยนะครับนะ อ่า ตอนนี้ก็เจอบ่าวทองนะครับนะ บ่าวทอง Channel ครับผม บ่าวทองบ่าวมิตรเนาะพากันเดินไปวัดอรุณเด้อครับผม พากันเดินไปวัดอรุณนะครับเนาะ ตอนนี้พากันเดินไปนะครับนะ เบิ่งโดรนโดรนโดรน เขาปล่อยโดรนไหม ตอนนี้กำลังเดินไปท่าเรือนะครับผม ตอนนี้นะครับผม ก็ฝากบนิ่งก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อครับผมเพราะตอนนี้ก็เดินอยู่นะครับ อ่าพี่น้องครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ พากันย่างไปครับผม นี่เดินไปตามฟุตบาทเด้อครับผม
아, 진짜 포로랑 똑같이 생겼다.
วันแม่แห่งชาตินะครับ ธงชาติใจเลยนะครับ นี่ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับผมนะความดูแลปลอดภัยนะครับ โอ้โห นะครับผม ก็มีถุงขยะให้ทิ้งด้วยนะครับ มากับทีมงานเนาะ ทีมงานพี่โบนะครับผม กับบ่าวนุครับผม นี่นะครับ สิพาไปวัดอรุณเนาะครับผม สิข้ามเรืออยู่ท่าเรือท่าเตียนเนาะ กับน้องนุ่น พากันเดินย่างมานะครับผม <laughs> บ่าวอ้อมไปข้างหน้า <laughs> อันนี้ท่าเรือท่าเตียนเด้อครับผม อา คนเยอะมากๆเลยนะครับ โอ้โฮ ว้า พี่น้อง
ครับสำบายดี ผมนะครับว่าผมอาจจะไม่ว่านะครับนี้อยู่ที่ ท่าเรือนะครับท่าเรือ เป็นท่าเรือที่จะข้ามไปจาก วัดอรุณ
นี่ก็ใกล้จะฮอดท่าเรือท่าเตียนเนาะท่านผู้ชม
ในการเดินทาง
ก็มีนักท่องเที่ยวเนาะ ก็นั่งกินข้าวทานข้าวนะครับ
ได้เห็นนะครับสัมผัสบรรยากาศของนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวประเทศไทย
อ๋อ นี่ถึงแล้วครับ นี่ท่าเรือท่าเตียนถึงแล้วจ้า นี่ครับผม
ข้ามฟากนะครับมาจากวัดโพหรือว่ามาจาก
<laughs>
วัดพระแก้วนะครับก็
นี่นะครับผมนะ <laughs> ใหญ่ที่ใหญ่ครับ
เรือนะครับไม่ว่าจะข้ามฟากไป วัดอรุณนะครับหรือว่าจะไป ท่าเรือพระอาทิตย์นะครับจะไปเอเชียทิกจะไปไอคอนสยามนะครับ
ว้าว พี่น้อง ก็ถึง ท่าเรือท่าเตียนเรียบร้อยแล้วครับผมนะ
ที่
โอ้โฮ พี่น้องครับผม นี่นะครับผม จะเป็นวัดอรุณนะครับเนาะ ว้าว เป็นวัดอรุณนะครับเนาะ นี่ครับผม ท่าเรือท่าเตียนเด้อครับผม บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับบ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ สบายดีและสวัสดีครับผม